มีความสุขกันมากๆ ว้าว นะครับ เข้ายากมากนะครับ เจ้าพระยาปรินเซสนะครับ อุ้มลูกเต้นเลยนะครับ สุดยอดนะครับ อินเดียอุ้มลูกเต้นเลย สุดยอดนะ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆ FC ทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานพุทธนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 นะครับ กันยายน 2568 ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มกว่าๆนะครับ คนบนสะพานเยอะมากนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับ เวลาเรือลอดสะพานน้ำขึ้นนะครับ ว่าจะทุกคันจะเวลาลอดสะพานจะสวยงามหรือว่าจะเป็นอะไร เราก็มารอลุ้นนำกันนะครับ รับชมนำกันนะครับ ช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับ จะมีเรือนะครับ แล่นผ่านสะพานเยอะมากนะครับ ประเทศไทยนะครับ นักท่องเที่ยวจะมาเต็มลำหรือเปล่านะครับ บนสะพานนี้ก็เป็นสะพานที่พูดได้ว่าอายุหลายปีนะครับ เกือบถึง 100 ปีมาเนาะนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แกก็ยังดูแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ คนยังมาเล่นเต็มสะพานนะ เรือหลายลำนะครับ ทั้งเรือขนส่งสินค้านะครับ แล้วก็เรือดินเนอร์นะครับ มาลอดสะพานกลางคืนนะครับ คนบนสะพานนะครับ ไม่ใช่แต่คนไทยนะครับ ชาวต่างชาติก็มานั่งดูเหมือนกันนะ ก็ชอบเหมือนกันนะครับ เรือดินเนอร์ เรือลำนี้มานะครับพี่ๆ ที่ไหนก็ปลอดภัยนะครับ เมืองไทยนะครับ เห็นไหมนะครับ ที่นี่ยังมีชาวต่างชาติเลยนะครับ นั่งกันดูเต็มสะพานนะครับ เรือลำนี้เป็นเรือลำเล็กนะครับพี่ๆ เรือดินเนอร์ลำเล็ก คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โอ้ แต่ก็สูงนะ สูงนะ มีกรรมการขึ้นไปด้วยนะครับ นี่คือฝรั่งนะครับ มานั่งชมวิวนะครับ พี่ๆ FC นะ มีฝรั่งด้วยนะครับ สองคน ว้าว เรือเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ ค่อยเข้านะ
อินเดียมาทั้งลำเลยครับ อินเดีย ไม่ใช่จะเหมาลำเลยเหรอเนี่ย อินเดียเหมาลำเลย
เปิดเพลงไปอย่างมีความสุขนะ เมื่อกี้มีลำหนึ่งผ่านไปนะครับ แล้วก็มีลำนี้มาต่อนะครับ พี่ๆ FC นะ โอ้ สวยมากนะ ดูครับ ฟ้อนกันสนุกเลย โอ้ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ เจ้าพระยาปรินเซสนะครับ
ข้าวรับประทานอาหาร
ของแดง มาดูนะครับพี่ๆ FC นะครับเรือลำนี้เจ้าพระยาปรินเซสนะครับ ช่วงนี้นะครับน่าจะเป็นนะครับเผื่อความปลอดภัยนะครับมาวันนี้ยังไม่เห็นเรือลำใหญ่นะครับที่ ลอดสะพานมานะ
ช่วงนี้นะเป็นช่วงน้ำขึ้นนะ
น้ำขึ้นเยอะมากนะครับ
ไม่สามารถลอดสะพานได้เนาะ
ไม่เห็นเรือลำใหญ่วิ่งนะครับพี่ๆ
ก็จะไม่
FC
เรือเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ
ที่มีสูง
ก็เต็มลำเลย
ขนาดเรือเจ้าพระยาปรินเซสยังเข้าแบบช้ามากนะ ตัวไหนที่สูงเพิ่นไม่ได้เอาผ่านมานะ
เรือลำสูงผ่าน ไม่ได้ครับก็ มันอันตรายนะก็ เอาเฉพาะเรือแบบนี้นะ มีหลังคานะเพราะว่าจะไม่สูงเท่าเรือ ลำใหญ่นะครับ ถ่ายรูปกันเยอะมาก
มีความสุขกันมากๆ ว้าวนะครับเข้ายากมากนะครับเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ อุ้มลูกเต้นเลยนะครับสุดยอดนะครับอินเดียอุ้มลูกเต้นเลย สุดยอดนะ ว้าว สุดยอดมากๆนะครับพี่ๆ FC นะครับ ไปแล้วครับไม่มีเรือลำใหญ่นะครับวันนี้น่าเสียดายจริงๆเนาะ น่าจะเห็นแบบ อย่างอลังการก็ไม่เห็นนะครับพี่ๆ FC นะ เพราะว่า ลอดสะพานไม่ได้ นักท่องเที่ยวก็ยังมาเต็มสะพานนะครับพี่ๆ FC นะครับวันนี้นะ ดูครับทางลง เต็มที่เลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็พาพี่ๆ FC นะครับมา รับชมส่ำนี้ก่อนเด้อนะครับบรรยากาศบนสะพานนะครับดึกแล้วคนยังมาเยอะนะครับ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ๆ FC สวัสดีครับ
เพราะว่า บอกว่า